สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นก่อนเกมการแข่งขัน ของศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ครับสำหรับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนิน เริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดนะครับทางททบ 5 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันส่วนแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมกันก็วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนะครับรบกวนไว้วานฝากกดไลค์และก็กดติดตามด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับ ไปเริ่มไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างไฮยีน่าเพชร40,000เจอกับศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ต่อยกันพิกัด102 ปอนด์นะครับไฮยีน่านะครับเด็กดองจากนครศรีธรรมราชซ้อมเพชร40,000อายุ18สูง164เป็นมวยประเภทบูดุดันนะครับขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะต่อยนำวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีขึ้นตลอดล่าสุดแพ้คะแนนแสงทองน้อยแสงทองคาแกนในศึกเกียรติเพชร เมื่อวันที่17 สิงหาคม 2567 ต่อย100 ปอนด์ส่วนคู่ชกศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์มวยจากศรีสะเกษอายุ16ซ้อมสจเล็กเมืองนนท์เป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีนอกมีใน นะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดชนะน็อกยก4โอเล่ราวัยมวยไทยในศึกเกียรติเพชร16 พฤศจิกายน 2517 ต่อย102 ปอนด์นะครับไฮยีน่าได้เก๋าได้กระดูกประสบการณ์ส่วนศิลาราชนะครับได้สดได้ความหลากหลาย สำหรับผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมมองไปที่ ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับหลากหลายกว่าการยืนระยะดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะรุ่นพี่อย่างไฮยีน่าเพชร40,000ไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยเจอกับเพชรตาขุนสอพงษ์อมรคู่นี้ต่อยกันในพิกัด118 ปอนด์เจ้าวันพิชิตนะครับนักมวยจากร้อยเอ็ดอายุ19สูง175ซ้อมที่เพชรพรหมคุณมวยไทยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมวงในขวางแทงดีคีบค้ำแทงรุนแรงนะครับมีหมัดมีศอกสลับแต่หลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีแพ้มารวด ล่าสุดแพ้คะแนนมนแคนบูมเด็กเซนเอาไว้ในศึกท่อน้ำไทยเมื่อวันที่20 ตุลาคม 2567 ต่อย115 ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรตาขุนสอพงษ์อมรนักมวยจากสุราษฎร์ซ้อมสอพงษ์อมรอายุ17สูง170นะครับเป็นมวยครบเครื่องมีนอกมีในสาดแข้งต่อยหมัดแรงปั้มตีดีหมัดศอกเสริมล่าสุดแพ้น็อกยก4ฮาดิสสอจิตสนองชาติในศึกท่อน้ำไทย17 พฤศจิกายน 2517 ต่อย118 ปอนด์ นอกกับคู่นี้นะครับเป็นประเภทครบเครื่องนะครับรูปร่างดีทั้งคู่นะครับ วันพิชิตจะได้เก๋าส่วนเพชรตาขุนนะครับกระดูกส่วนเพชรตาขุนนะครับ ฟอร์มดีกว่าและสำหรับผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมมองไปที่ วันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทย นะครับรูปร่างได้เปรียบกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าจะชนะเพชรตาขุนสอพงษ์อมรไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันระหว่างนิธิกร JP Power หรือว่าน้ำดื่มหมี 77 เจนกับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว ต่อยกันพิกัด 103 ปอนด์เจ้านิธิกรรุ่นพี่จากกรุงเทพอายุ 21 สูง 165 ตอนนี้ไปซ้อมอยู่ JP Power นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เดินได้ถอยเป็นนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงหมัดศอกอันตราย แต่ฟอร์มไม่ดี แพ้มา 2 ไฟติดนะครับแพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีเลยนะครับในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรและก็ศึกเกียรติเพชรส่วนคู่ชกฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวรุ่นน้องจากสงขลาอายุ 18 สูง 170 ซ้อมสอสันเพชรเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหมือนกันหมัดศอกอันตราย ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เพชรน้องฟาร์มช5พยัคฆ์ในศึกเกียรติเพชรนะครับ3ไฟหลังชนะรวด คู่นี้นะครับผู้ชนะผมชอบไปที่นิธิกร JP Power นะครับฟอร์มเป็นรองแต่ได้เปรียบกระดูกประสบการณ์ น่าจะแจ้งเกิดได้นะครับจะเอาชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวไปได้ครับ และก่อนจะไปปิดท้ายกันในคู่เอกนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลมวยท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์นะครับมวยศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรและก็มวยทีวีรายการอื่นๆทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับสามารถไปลุ้นไปเชียร์กันได้กับมวยพักยก24ครับมวยพักยก24เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเปิดในสนามในเวทีให้แฟนมวยลุ้นเชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกก็ add ไลน์ไปที่ @py24 นะครับ @py24 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก24คู่เอกนะครับศึกท่อน้ำไทย TKO ประจำวันอาทิตย์นี้เป็นการเจอกันระหว่างเขี้ยวพรัญชัยกับเด่นสิทธินายกทวิปตะพงศ์ในพิกัด120ในพิกัด119 ปอนด์เจ้าเขี้ยวนะครับ มวยเก่าเกมกระดูกประสบการณ์สูงหายไปนานนะครับแต่กลับมาเคลื่อนไหวไปแล้วนะครับในไฟต์ล่าสุด เป็นมวยจากชุมพรอายุ 27 สูง 67 ซ้อมพรัญชัยเป็นมวยเข่านะครับอาวุธครบเครื่องมีนอกมีในเดินได้ถอยเป็นนะครับเตะต่อยแม่นคมวงในปั้มตีดีล่าสุดชนะคะแนนเมธีสสต้อยไปเลี้ยวในศึกมวยไทยพลังใหม่ 12 มิถุนายน 67 ต่อย 119 ปอนด์ส่วนคู่ชกเด่นสิทธินายกทวิปตะพงศ์หลังๆนะครับก็ฟอร์มดีมากเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ในไฟต์ล่าสุดนะครับ มวยบุรีรัมย์ซ้อมศักดิ์บุรีรัมย์อายุ 27 สูง 163 เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าอาชีพนะครับนอกเตะหนักต่อยแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวขวางหน้าฟันศอกนะครับ ล่าสุดแพ้ให้กับวันชน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนในศึกมวยไทย7สี 17 พฤศจิกายน 2566 ต่อย 119 ปอนด์เก๋าเกมประสบการณ์สูงทั้งคู่รูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับสำหรับคู่นี้ และสำหรับผู้ชนะนะครับผมมองไปที่เขี้ยวพลันชัยนะครับเบอร์มวยการผ่านมวยดีกว่านะครับแล้วผมมองว่าหลากหลายกว่าด้วยนะครับจะเป็นฝ่ายชนะเด่นสิทธินายกทวีปตะพงไปได้ครับ ไปเจอและก็นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ3ตัวชอบนะครับศึกท่อน้ำไทยประจำสัปดาห์นี้ครับ ชอบที่ตัวแรกนะครับศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับหลากหลายกว่าตัวที่2นิติกรน้ำดื่มมี77หรือว่า JP Power นะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าและตัวสุดท้ายชอบที่เขี้ยวพลันชัยนะครับผ่านมวยดีกว่าเบอร์มวยใหญ่กว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยขอบคุณครับ